ตั้งใจมากินห่านย่างเลยอ่ะเพราะห่านย่างที่นี่เหมือนที่ฮ่องกงเป๊ะเลยเขาบอกว่าห่านขาดตลาด ไม่มีห่านอีกเดือน2 เดือนเลยนะจะไม่มีห่านที่ร้านนี้ ก็เลยจะสั่งเป็ดเป็ดย่างก็หมดเขาบอกว่าลูกค้าเยอะหมูกรอบก็หมดอีกโอ้โหเหลืออะไรกินเดี๋ยวลองดูว่าจะเหลืออะไรกิน
ก็เป็น <coughs> ข้าวหมูแดงไข่เค็ม หมูแดงที่นี่ก็เหมือนฮ่องกงนะ สั่งมาอีกอย่างก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้ปาท่องโก๋ เมืองไทยไม่ค่อยมีอาหารฮ่องกง ก็เดี๋ยวเพื่อความอร่อยเพิ่ม ก็จะเติม พริกน้ำมันหน่อย นิดเดียว อร่อยขึ้นเยอะ เดี๋ยวหลอดเดี๋ยวต้องกินด้วยตะเกียบ ดูนะครับ คือถ้าใครเคยกินปาท่องโก๋ที่ฮ่องกงจะรู้ไม่เหมือนปาท่องโก๋ในเมืองไทย อันนี้เหมือนฮ่องกง สรุปว่าลุงกินไม่หมดอิ่มเยอะเกิน ก็ เดี๋ยวต้องมาแก้ตัวใหม่เพราะว่า <laughs> ที่อร่อยจริงๆอ่ะคือห่านย่างมันเหมือน ห่านย่างฮ่องกงอ่ะ หมูแดงก็อร่อยแหละแต่ว่า คาใจเดี๋ยวต้องมาใหม่ครับ เสียดายจริง